สวัสดีค่ะ นี่วันนี้มามีมีกิจกรรมให้ Enya ทำอีกแล้ว หาเรื่องทำขนมค่ะสงสัยต้องตั้งชื่อคลิปนี้แล้วแหละ <laughs> หาเรื่องทำขนมนะ วันนี้เราทำอะไรคะ Enya
อย่าทำแป้ว
วันนี้เราจะทำนูกัตกันค่ะ เป็นตังเมไต้หวันนะ นี่เดี๋ยวลองดูนะว่าวันนี้จะสนุกแค่ไหน อร่อยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันค่ะและ
ยาอู้
ยาอู้มาก
จะทำแล้วนะ
ขั้นตอนแรก
เร็วจะทำแล้วย่ามาดูเร็วเร็วอุ้ยมันเร็ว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 นี่ขั้นตอนแรกนะ เรา warm เตาอยู่ warm เตาแล้วมา เราเอาเนยใส่ ต้องใส่เยอะไหมคะพี่เนย
ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ
ครึ่งนึงเลยเหรอคะเราต้องหั่นบางๆปะ
ไม่ต้องหั่นเป็นก้อนไปเลยให้มันละลาย
มันแข็งมากเลยอะ
เบาไฟนะ
มันเบาสุดแล้วเด้อนะ
มัน
นี่ แล้วเราก็เราล้างมือแล้วนะคะ ใช้เยอะมาก
อ่าเนี่ย
แม่ร้องไห้เลย
ต้องใช้ไหนก่อน
นี่แหละ อันนี้แหละ อันนี้แหละ ใช้อันนี้อ่ะ Enya Enya ระวังนะคะ
อันนี้เขี่ยเขี่ยนะ
เขี่ยเขี่ยอย่างนี้ เขี่ยอย่างนี้นะเขี่ยเขี่ยเขี่ยกระทะ นี่ ต้องร้อนอยู่นะ รอให้ละลายก่อน
เราให้ละลายให้หมดก่อน
อ่า
ละลายจะหมดแล้ว
โอ้ละลาย
เอามือเขี่ย
เออไม่ใช่มีด ไม่ใช่มีด
อ่ะอันนี้ใส่ได้ยัง
ใส่ได้แล้วเนาะ ใส่ได้ละมา
ใส่ได้แล้วใส่หมดเลยนะคะ
นี่ค่ะ
มัดเมโล่
มัชเมลโล่อันเล็กรสวานิลา
เราต้องคนให้มัดเมโล่ละลายนะคะเราค่อยใส่อย่างอื่น
อ๋อ
ใช่แล้ว
หาเรื่องทำจริงๆ <laughs> บ้านเราจะกลายเป็นคลิปทำอาหารแล้วนะคะ รู้ป่ะ โอ้ดูดิเนยมันจับก้อนอะเห็นปะดูสีดิ
อืม ใส่โล
โอ้ โห
โอ้โห
แม่ขอกินคนแบบอันนี้หน่อย
เราเอาผสมกันก็ได้จริงๆนะพี่เนย
จริงๆเขาบอกอันนี้ต้องใส่เยอะๆเลยนี่
ต้องเยอะเยอะมาก
เพราะเราไม่ ได้ใส่ผงนมมันก็
ใช่เราต้องใส่เยอะมากพี่เนยใส่ไปเยอะๆเลย
จะไม่เป็นก้อน เทปเลย
เทแบบพรุดลงไปเลยที่น้าส่งให้ดูอ่ะ ว้ายแล้วก็พรุดไปเอาสีชมพูสีชมพูมาใส่อีกเร็วอีกเนี้ยเร็ว
อุ้ย ยายกำลังอ้ำเลย
อุ้ยหอมเป็นสตรอเบอรี่เลยอ่ะ ใส่มาเยอะๆเลยพี่เนย
เทโรด
เทโลดเทเยอะๆเลย
นั่นแหละ
อีกอีก
อีกเหรอ
อีกค่ะ
มันจะเหมือน feel ไอ้นั่นอะข้าวพอง
เออ
มันไม่รู้ข้าวพอง
มันต้องแบบเยอะกว่า
เยอะกว่านี้อีกเหรอ
ใช่ต้องเยอะกว่ามันเมโลไม่งั้นมันไม่เป็น
เยอะกว่า
ว้ายแม่โฮ
ก้อน
แปลว่าพี่เนยไม่ดูคลิปที่หมามีส่งค่ะ
ดูแล้ว
โอ้ยจัง
กลัวมันเยอะเกิน
อุ้ยหอมมาก
ต้องบี้หน่อยไหม
เหนื่อยไหมจ๊ะ เหนื่อยไหมจ๊ะ
อุ้ยพี่เนยต้องใช้แรงอ่ะ
เป็นแม่ค้า
เดี๋ยวมามีเป็นคนใส่ให้พี่เนยพี่เนี่ย
นูกัต เดี๋ยวพี่เนยแขนอักเสบ
หล่นค่ะลูก
พี่เนยเล่นเล่นไวโอลินไม่ไหวละ
หล่นเต็มเลยปล่อยก่อน
เฮ้ย
ไม่ใส่ก่อน นี่กินเบาๆหกมาแล้ว
ดีนะใช้ไฟอ่อน
ว้าว
นี่แหละเท่านี้แล้วเนาะ
นั่นแหละต้องอย่างนั้นแหละ
กำลังดี
พอแล้วมั้งจ๊ะ มันจะแน่นไปแล้ว
อืมพอแล้วนะ
เหรอ
อืมเอ๊ะเฮ้ยนิดนึงไม่พอแล้วนะจ๊ะ
ประมาณนี้แหละพอแล้วมั้ง แต่
สีผม
มันไม่มีมาเลยโลแล้วตอนเนี้ย
นั่นแหละ
มันต้องงั้นแหละ
มันต้องงั้นเลย มัชเมลโล่เป็นแค่ส่วนประกอบ
ต้องสับ โอเค
เราเป็นนูกัตแบบใหม่
เออ
นูกันแบบใหม่
แบบไม่ใช้ไฟไม่ใช้อะไรนะคัตแครกเกอร์
แล้วถ้าเกิดให้เรากินนูกัตขนาดนั้นก็ไม่ไหวนะ ฟันเนี้ย
เขาใส่นมผงแล้วมันก็เหนียวแต่นี่เราไม่มีนะคะตอนยาย
ใช่ใช้นมผง
เรา
กินนมกล่องนะคะ
<laughs>
ใช่ไหม
อ่ะอ่ะอ่ะวาง โอ้โหโอ้โห เอา
โอ้ my god ทำยังไงตอนนี้
เอานั่นแหละ
อันนี้ใช้ดีกว่า
อ่า
ใช้อันนี้ดีกว่า
อืม โอ้โอ้
<laughs>
เราเดี๋ยวระวัง
พันยา
นี่จะได้กินแล้วเห็นไหมจะเสร็จแล้ว
ได้ บะ ได้กิน
อืม
ตบตบตบ อ่า มินิมอลสุดๆ อืม ได้เด้อ
เอานี่เลยไหม
รสชาติเป็นไงพี่เนย
อร่อย
มันมีผลไม้ด้วย
ระหว่างรอนูกัตเซ็ตตัวนะคะ เราก็จะมาทำช็อกโกแลตเอาไว้ทำอะไรคะละลายช็อกโกแลตทำอะไร
dip
dip นูกัตกันนะคะ
เหมือน
ช็อกโกแลตดีจัง
ของกานาด
นี่
ฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมพี่เนยทำนานนะ ก็คน
นี่ขยี้อยู่
อืม
โอ้ยแน่นอน
ไอจะขยี้ you ให้แหลก
หนึ่งสองสาม
นะ
ว้าว
มีดดีกว่า
อืม
ช่วยด้วยถนัดซ้าย
ดูดีนะ
เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อน ลองดูก่อนเอาฝั่งนี้จุ่มเนาะ ลองจุ่ม
จุ่มแล้วก็ วาง ข้าง
โอ้ดูดิเนี่ย
ๆว้าว
ว้าว แต่ก็ยังเดินหยดเดี๋ยวหยดเดี๋ยวหยด
ไอ้นี่ปลายปลายหน่อย
นี่
อ้ำ
แป๊บนึงต้องรอให้เย็นก่อนลูก
ชิมแบบอันนี้ชิมแบบยาก
นี่ตักตรงนี้ก็ได้
อืม
ก็วางได้เลยเนาะ ชึบหนึ่งอัน
เหมือน หนาไป
มันหนา
<laughs> ช็อกโกแลตหนา
อืม
อร่อยเนาะ
อร่อย
อร่อยอร่อยอร่อย ก่อนเดี๋ยวเอานี้ลงก่อน ตัดให้เสร็จก่อน มันหอมเลยอะอร่อยไหมมันหอมเลยอะอร่อยมาก
ให้ตากล้องด้วยค่ะ
นี่กัดเลยโอ้
อร่อยอ่ะ
อร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยเกินคาด
เนาะเดี๋ยวทำใหม่
อืม โคตรอร่อย
อร่อยเวอร์
อร่อยจนอึ้ง มันอร่อยที่คอนเฟกสตรอเบอรี่ด้วย
ขอกินหน่อย
เออมันหอมอะ
ขอกินหน่อย
ยังไม่ได้กัดเลย
โอ้โหดูฟันนี่อย่างเงี้ยยิ้ม
แล้วมันไม่พอ ก็ที่เหลือก็ไม่ต้องดิบไหม
กินแบบไม่ดิบมั่ง
อ๋ออ๋อ ใช่ใช่ใช่
มาสอนหอยนี่กับอันนี้ ไม่ได้แล้วแหละ แต่แค่นี้แหละดูในมือ
ได้แล้วนะคะเราไปให้ Enya ชิมกันค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
เอนญ่านั่ง
โชว์กล้อง
โชว์
ก่อนเร็วนั่งก่อนเร็ว
โชว์กล้องมาโชว์กล้อง
โชว์กล้องก่อน
โอ้เอาอันใหญ่เลย
โอ้เอาใหญ่
โอ้ยใหญ่
เหรอ
เลย
เลยเหรอเอาเล็กๆก็พอลูกเอาเล็กๆอันนี้เอนญ่า
เดี๋ยวไม่ได้ค่ะไม่ได้
ไม่ได้เดี๋ยวไม่หมดแล้ว enya เคี้ยวไม่ไหวค่ะนี่ดูลักษณะก่อนเนี่ย้
โอ
โอ
ว้าว
้
กินกินข้าว
อ่ะหนูใส่
กินข้าวนี่แหละ
พี่ทานข้าวด้วยกันไหมคะพี่
ไม่เป็นไรครับ
อาหารบ้านๆเลย นี่อร่อยอร่อยอร่อยได้อยู่
มาที่นี่ไม่มีโอกาสได้ไป
ได้ ลองชิมอันเล็กๆ
ไปเดินไงครับ ไปเดินมาพาเด็กไปเล่นชั้นล่างมา
อ๋อ
มันเยอะ ไม่ต้องรอคิว
มันมาอร่อยมันไม่ว่านะอย่างเงี้ยอร่อยกว่า เครื่องช็อกโกแลตอ่ะ มันไม่ค่อยเข้ากับสตรอเบอรี่เท่าไหร่
จำใช่ไหม
นะไอ้มันบอกแล้วนะกินไม่ไหวหรอก
น่ากินความยาว
ไป ไหว้
เนี่ยอันเนี้ยเอาเนี่ย
แม่ยาย
นี่
แล้วก็
นี่อันนี้
พาหลานไป
มันชอบเนี่ย
บ้านแม่ยาย
ชอบเนาะนะชอบมันนี้มากกว่า ชอบมันนี้อร่อย
แต่
รส
นี่จะพาไป
อ่ะ
อุ้ย
ตีใช่ไหม
อ๋อหา
ใหญ่ ไม่
สุดยอด
คิดถึงเขา
อร่อยจริง
หรือว่าเราแช่นาน
เนาะชอบเหมือนกันใช่ไหมชอบแบบนี้มากกว่าเนาะ
เราแช่นานไปไหม
อร่อย ก็ดีเลย
อืม
มาเงี้ยปิดคลิปกับมันมีก่อนเร็วนะ
แล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
แล้วสนุกไหมคะ
สนุก
ปิดเทอมเรามีกิจกรรมเยอะไหมคะ
กิจกรรมเยอะ
เยอะชอบนะ เนอะดีกว่าอยู่ว่างๆใช่ไหมคะ มีเคี้ยวเยอะเลย ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับน้อง Enya และครอบครัวของเราด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามคลิปวิดีโอต่อไปของเรานะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย